ทุกคนรู้อย่าง imoo ออกนาฬิการุ่นใหม่ imoo Watch Phone X10 ซูกัสโตแล้วคุณแม่จะทดลองให้ซูกัสซื้อของเองตามที่สั่งผ่านนาฬิกา imoo ซูกัสจะทำได้ไหม
คุณแม่คะให้หนูทำอะไรเหรอคะ
คุณแม่จะให้ซูกัสซื้อของ 3 อย่างคือผักผลไม้และก็ไข่ไก่
โอเคค่ะคุณแม่
นาฬิกา imoo Watch Phone X10 สามารถหมุนได้ 360 องศาแล้วดึงออกมาได้
Wow.
นาฬิกา imoo Watch Phone X10 วิดีโอคอลแบบเห็นกล้องหน้าหลังพร้อมกันได้ แล้วยังสามารถเห็นหน้าลูกได้อีก พร้อมกับเห็นสภาพแวดล้อมที่อยู่ได้พร้อมกัน กล้องที่ชัดขึ้น กล้องหน้า 5MP กล้องหลัง 8MP เลนส์มุมกว้างขึ้นมีระบบกันสั่นในการถ่ายภาพและวิดีโอ การใช้งานได้รอบโลกและใช้งานได้ทั่วโลก ใส่ซิมต่างประเทศได้ นาฬิกายังกันน้ำและใส่ว่ายน้ำได้ และยังดูตำแหน่งลูกได้ผ่าน Google Map และระบุตำแหน่งฉันได้และเช็คประวัติย้อนหลังได้ 14 วัน คุณแม่อุ่นใจทุกครั้งเมื่อลูกใส่นาฬิกา imoo Watch Phone X10 แล้วยังมีฟังก์ชันการติดตามสุขภาพ วัดไข้ วัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดอารมณ์ วัดค่าออกซิเจนในเลือด และการออกกำลังกาย
ซูกัสซื้อของครบแล้วค่ะคุณแม่
ซูกัสเก่งมาก ๆ เลย ทุกคนนาฬิกา imoo Watch Phone X10 ทั้งสวยและยังมีฟังก์ชันครบเลยนะคะ ใครอยากใช้นาฬิกา imoo Watch Phone X10 ไอเทมใหม่เหมือนซูกัสก็ไปจัดกันเลย อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจคลิปหน้าเจอกันนะ บ๊ายบาย